วันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเจริญรุ่งเรืองไปดูกันเลยวู้
กด subscribe ให้ถึงหนึ่งพัน sub
กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub สวัสดีครับทุกคนผม TJP Channel แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้านเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ยังไม่ทันเข้าร้านเลยโอ้โหดูแซลมอนดิทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าร้านแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าตอนเข้ามาในกลิ่นหอมมากนะโอ้โหดูของหวานดิทุกคนมีไอติมด้วย และนี่ก็คือโต๊ะของเรานะครับ ทุกคนดูเตาดิโคตรเจ๋ง มีของเตรียมพร้อมให้หมดเลยครับทั้งวาซาบิช้อนส้อมตะเกียบ วันนี้ผมมากับญาติผม และนี่ก็คือผมเอง ก่อนอื่นไปตักน้ำเลยทุกคนมีน้ำสไปซ์โอ้โหนี่มันน้ำชาเขียวน้ำเก๊กฮวยแล้วก็อะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นที่กดน้ำแข็งแล้วก็น้ำอัดลมครับ อันนี้ก็จะมีตรงส่วนพวกชานะครับ เอาล่ะทุกคนไปเติมน้ำกันก่อนเลยดีกว่า โอเคโอเค กดน้ำแข็งกดน้ำแข็งไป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 งั้นผมขอกินเป็นน้ำเก๊กฮวยก่อนนะครับ อร่อยดี โอเคครับทุกคนได้น้ำมาแล้วโหทุกคนนี่กลับมานี่มีอาหารแล้วเหรอเนี่ยนี่ครับ อาหารเซตแรก ทุกคนในที่สุดปูอัดก็มาแล้วของโปรดเลย โอ้โหทุกคนดูกุ้งเผานี่โอ้โหน่ากินอ่ะโอ้โหทุกคนมาผมลองชิมปูอัดดีกว่าอ้ำเข้าไป อืม อร่อย และนี่ก็จะเป็นสเต็กเนื้อวากิวนะครับ จังหวะนี้ก็อ้ำปูอัดอ่ะอ้ำอ้ำอ้ำไปอีกอ่ะอ้ำอ้ำอ้ำนี่นะทุกคนเซตซูชินะครับผมมาแล้ว และนี่ก็จะเป็นเซตรวมแล้วก็เซตซูชิอันนะครับโหน่ากินมากเลยทุกคนมาเลือกกันเลยดีกว่า กินซาซิมิ and ไข่กุ้งไปก่อนเลยแล้วกันนะครับโหทุกคนตอนกินไปนี่แบบโหแบบโคตรอร่อยอ่ะ อันนี้ผมให้เก้าเต็มสิบเลยโอ้ทุกคนเงยหน้ามาอีกทีข้าวเต็มโต๊ะเลยอ่ะดูดิโหอันนี้ผมจะเร่ง speed ให้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานี่ครับทุกคนเนื้อวากิวแผ่นใหญ่มาแล้วหูโคตรใหญ่ แล้วนี่ก็จะเป็นกุ้งเผาแล้วก็น้ำซุปนะครับผมหูกุ้งตัวอย่างใหญ่อะอ่ะซูนน้ำแก้ควยไปสักปึ่งหนึ่งก่อนอะ นี่นะครับผมทุกคนกุ้งเผาอ้าวอ้าวจิ้มไม่โดนอีกอ่ะอ่ะจิ้มได้ละ อ่านี่ทุกคนกินให้ดูละอ้ามโอ้โหร้อนปาก แต่มันก็อร่อยนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าคืออะไรแต่ว่ามันจัดมาสวยมากเลยดูดิ คำเตือนคลิปนี้ห้ามดูตอนคืนไม่งั้นอย่าหาว่าไม่เตือนเพราะทุกคนจะหิว ทุกคนดูน้องดิเดือดปุดๆเลย ทุกคนนี่มันสเต็กซี่โครงหมูน่ากินมาก กุ้งเผามาเสิร์ฟจากสวรรค์อีกแล้วครับทุกคน ทุกคนดูสินี่มันก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนี่นา นี่ครับทุกคนเป็ดปักกิ่งตอนเด็กชอบกินมาก อ่ะกินกุ้งเผาไปอีกทีอ่าผมบอกแล้วนะทุกคนคลิปนี้ห้ามดูตอนคืนอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะหิว ตอนผมได้ผมก็งงอ่ะทุกคนนี่มันเกี๊ยวสีเขียวนี่หว่า ทุกคนน้องโคตรเดือดแล้วควันขึ้นเลย ใจเย็นน้องเบาได้เบาเบาได้เบาใจเย็นๆอย่ามาต่อยพี่นะ โอเคครับทุกคนมาลองเกี๊ยวกัน อ่ำ มันก็รสชาติเหมือนผักอะแต่พอกินไปนานๆมันเริ่มจะแบบแหวะแหวะทุกคนผมไม่ชอบ นี่นะครับทุกคนเนื้อวากิวชิ้นยักษ์ อุ้ยร้อนโทรศัพท์จะไหม้นะเนี่ยรีบเอาออกมาเร็วมันสุดแล้ว นี่นะคนร้านนี้มีข้าวผัดอเมริกันด้วย ทุกคนนี่มันฮะเก๋าทองคำนะครับขอย้ำว่าทองแท้ นี่ทุกคนผมการันตีเลยว่าอันนี้คือทองแท้แน่นอนผม ผมสาบานเลยอะตอนผมกินปุ๊บมันก็รสชาติไม่ได้แย่นะมันก็เหมือนฮะเก๋าปกติผมชอบ ทุกคนเนื้อผมสุกแล้วมาได้เวลากิน อันนี้คือทำมันใหม่นะครับจะได้กินทีเดียวเลย ทุกคนซาซิมิล็อตแรกมาแล้ว Let's go ปลาส้ม ทุกคนผมขอสาบานเลยว่าอันนี้คือทองแท้แน่นอนครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองกินทองครั้งแรกในชีวิตนะผม มันก็รสชาติไม่ได้แย่นะแต่ว่ามัน เหมือนกระดาษอะทุกคนเอาง่ายๆ ได้เวลาของปลาส้ม งำ อ่ะปลาส้มเสร็จก็ซูดน้ำเก๊กฮวยไป แล้วก็ต่อด้วยปลาส้ม แล้วก็ต่อด้วยเก๊กฮวย แล้วก็ต่อด้วยปลาส้มอีก แล้วก็ต่อด้วยเก๊กฮวยอีก แล้วก็ไอหยอกเดี๋ยวเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวท้องเสีย ง่ำหยอกเล่นเอ้ยไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอเค ว่ากันว่าคนสามารถกินมะนาวทั้งลูกได้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะกินให้ดู ง่ำโอ้โหโคตรเปรี้ยวทุกคนตอนกินอ่ะนี่ยังไม่ทันเคี้ยวเลยเละ เปรี้ยวจริงทุกคนอย่าหาทำนะ ทุกคนปูอัดมาแล้ว เนื้อวากิวน่ากินจังเลยอ่ะ มาทุกคนได้เวลาเนื้อวากิวละ งำงำคือมันใหญ่มากทุกคนประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้มั้งเนื้อวากิวเนี่ย ผมให้แปดเต็มสิบแล้วกัน ทุกคนกุ้งเผามาอีกแล้วน่ากินจัง มาแล้วครับทุกคนแซลมอนซาซิมิยี่สิบที่ผมจะกินหมดไหมเนี่ย เอ้ยไอศัตรูตัวฉกาจ เนี่ยทุกคนมากินเป็ดปักกิ่งกันก่อนพ่อผมเป็นเซียนวิธีการทำนะครับก็แค่ทำอย่างนี้แล้วก็ม้วนมันไปม้วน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  อ้าวพ่อป้อนให้หน่อยสิ อาม ฝีมือพ่ออร่อยอะแต่พ่อลืมอะไรหรือเปล่าไม่ได้ใส่ผักเลยเนี่ย ทุกคนดูกุ้งอันนี้ดิน่ากินมาก ทำไมกุ้งมันสีจืดจังช่างมาเถอะกินเลยละกัน อาม สำหรับกุ้งหมูให้หกเต็มสิบครับมันไม่ค่อยอร่อยขนาดนั้นนะ มาแล้วจ้าซาซิมิเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนี่มัน อืมอร่อยอะหยอกเล่นก็ต้องกินซาซิมิดิครับคนบ้าอะไรกินดอกไม้ เอาล่ะทุกคนผมขอเวลากินก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่อยากถ่ายคลิปนานเอาล่ะเจอกัน อ้ำเข้าไปเออ นี่คือสิ่งที่อร่อยมากเลยครับผมชอบมากเลย คือมันผสมไข่กุ้งแบบเอาเป็นว่าผมชอบมากทุกคนผมให้เก้าเต็มสิบเลยอะ อ่ะให้อีกป้ามหนึ่งสำหรับคนหิว ทุกคนผมอิ่มแล้วผมไม่กินแล้วไปเติมของหวานกันหน่อยดีกว่า โอเคทุกคนอันนี้ผมอยากกินเยลลี่นะผมเอาล่ะได้มาแล้วพี่พนักงานเขาน่ารักมากเลย มาแล้วครับสอง วู้น่ากิน ขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะทุกคน
พอแล้วจะกินอย่างอื่นบ้างดิ
หมดแล้วจ้าสองถ้วย
ดีไหมป้าเอาแซลมอนให้กินนะ
ทุกคนครับยายผมขอไอติมในเมื่อวันนี้เป็นวันแม่ผมก็จะทำให้ครับทุกคนคิวนานมากพี่พนักงานที่นี่เขาน่ารักมากเลยครับเขาทำให้หมดทุกอย่างเลย มันตักยากหน่อยนะครับอ่ะอึบอึบอ่ะตักเอาช้อนขอบคุณมากครับพี่ เอาไปให้ยายกัน ยายได้แล้วครับ ทุกคนดูดิชีสที่แม่ผมทำโคตรเยอะมาโอ้ย ทุกคนกุ้งเผามาอีกแล้ว อ่าฮะปูอัดอีกแล้วทุกคนอ่ะกินอาม แล้วก็อาม อาม อาม อามสุดท้าย จบคลิปแล้วทุกคนแล้วที่นี่ก็คือเจริญรุ่งเรืองนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยผมมีเป้าหมายคือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามครับแล้วเจอกันบาย